นะครับผมวันนี้กับช่อง HGG นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox นะครับ เนี่ยผมจะมาเล่นเกมกับน้องผมนะเนี่ยน้องผมคนนี้
สวัสดี
เนี่ย ก็คือ ผมจะมาให้น้องผมแบกก่อนนะครับ ต้นเกม ผมจะลองพิมพ์ไว้น้องแบกนะครับ แบกพี่หน่อยน้อง แบกพี่หน่อยน้อง มันพิมพ์ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ
จัดให้เลยพี่
เดี๋ยว ตอนนี้น้องโอเคครับ ตอนนี้ น้องพิมพ์ว่าให้เลยพี่คืออะไรไม่รู้นะครับ
จัดให้เลยพี่
ก็คือตอนนี้เนี่ย ผมกำลังวิ่งดูน้องอยู่นะ ก็คือตอนนี้น้องผมไม่อัพตัวอะไรเลยนะ ผมขอดูตังน้องผมก่อน ตังน้องผมน่าจะมีอยู่611แล้ว ไปต่อไปไป อ้าววางได้แล้วอ่ะเยส เอาหลุดหลุดหลุดระวังระวัง ไปวางเองหน่อย เอาขายไปทำไม อย่าเอาโต้สคริปต์นะ อย่าเพิ่งกด ให้มันตายหมดก่อนน้อง เดี๋ยวค่อยกด โอเค แล้วก็วิ่งลอยนะครับ น้องวางอีกหน่อย เอาวางตัวบัฟเหรอ
อือฮึ
บวก5บวก3โอเค
มันได้รับตัวบัฟหรือไงอ่ะ
ไม่รู้สิ
ลดถึงหนึ่ง
เอายา โอเค ยิงข้ามเลย พี่ได้1,000ละ พี่ใกล้ได้1,200ละ เมื่อมา200ปุ๊บพี่จะวางไว้ตรงนี้ ยังไม่พอ รอเลย วางแล้วนี่เลยครับมาแล้ว damage เริ่มต้นอยู่ที่ 7,500 ครับ อัพอีกทีก็1บวก 12,500
พักไหวแล้ว
อัพขั้นต่อไป 4,000 ก็ประมาณกลางนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาซันต้ามานะ โอเค ตัวนี้ก็ตีอยู่ มานะครับผมจะวางตัวใหม่ตัวถัดไปเลยนะ ตัวนี้ จะเป็นชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ผมจะมาบอกรูปร่างมันก่อนนะเนี่ยผมเอาให้ดูเลยเนี่ยรูปร่างเป็นหน้าตาแบบนี้ มันยังวางไม่ได้นะมันยังไม่พอ หลุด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  เพราะตัวนี้มันคูลดาวน์นาน3 วิ อุ้ยอุ้ยโอ้โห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 ย นี่ไง พลัง อะไรวะเนี่ย โอล่า
ยุค
เฮ้ย ที่ผมกดอยู่เวลา โอ้โห
คูดาวกี่วิอ่ะ
ตอนนี้200ละ281 วิ นานอยู่นะ น้องบางเลสิกได้ไหม เงินพอไหมแป๊บนึงนะ
ไม่พอ
โอเคไม่พอ มี100 บาทเอง เดี๋ยวพี่เก็บเงินไว้อัพดีกว่า
มีตัวฟ็อกแมนอีกไหมอ่ะ จะได้กลายเป็นเหล่าฟ็อกแมนอ่ะ
มีดิ แต่พี่เดี๋ยวพี่ยังไม่วางอีกเดี๋ยวพี่จะ อัปเกรดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยวาง
มีตัวผิดธีมมาอยู่ตัวเดียว
แคน auto skip เนี่ย
ไม่ได้ออโต้
อ๋อพี่เองพี่เอง ปิดก่อน
ก็ว่าอยู่ว่ามันมีห้องจอ
อือหือดูดิ เหมือนมันกระโดดเข้ามาเฉยๆมันเหมือนไม่ได้ตีแต่มันกระโดดเข้ามาเฉยๆ โอ้โห บวกตีละหมื่นเลย เราคอกแมนหน้าโง่ทั้งหลาย เอามาเล่นแบบ ไม่ใช่นายแม่นะตอนนี้ผมไม่เล่นนายแม่นะเราเล่นแบบอะไรนะ ไอ้สีทองนะครับ
G-Man
ประมาณ basic basic นะ
2.0 G-Man 2.0
น่าจะเขาเรียกว่าน่าจะ basic basic นะครับ ไงก็ไหวอยู่ละ เออเลเซอร์น้องที่ไหนอะ
หายใช่
มันมีแต่เสียงอะ ใช่ป่ะน้อง
อือฮึ
มา อุ้ย อุ้ย
ไม่เลยที่
วิน ตัวใหม่ตี60,000
ฮะ
60,000เห็นดู เห็น มันมีแรงกว่าไอ้ตัวไอ้คองแมนนั่นอีกอะ
60,000 ดูหน่อย วางได้ยังอ่ะ
วางได้แล้วเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย
อ๋อ
เห็นดูดิดูค่าโจมตีมันดิมันเท่าไอ้คองแมนเลย แต่คองแมนแม่งไป20,000ละ วางเลเซกได้ไหมอะ
อัพเงินนี้ให้มัน อันนี้ก่อนนะกัน
โอเค ตัวเดียวก็น่าจะไหวเนี่ย แบกทั้งทีมเลยเนี่ย
ก็จะไม่ใช่ไป
โอ้ยบวก damage 10ตัวใหม่อ่ะ มันรับไปนั่นอ่ะมันรับอันนั้นอ่ะรับ buff ไอตัวเนี้ยมันรับ buff
แล้ว
ไอตัวเนี้ย ไอตัวนี้ไม่รับ buff ว่ะ
มันลอยไงตัวไหนที่มันลอยรับไม่ได้
เอาเหรอ
อือฮึ
รถต้องอยู่ใกล้ๆมันด้วย
ไม่น่าใช่
นี่ไงมันอยู่ในวงไงเช่น นี่ไงมันอยู่ในวงเห็นปะไอตัวนั้นอ่ะใช่ปะมันอยู่ในวง
ใช่ไอตัวนี้
มันก็เลยรับ buff
รับบัฟได้
ปึ้ง วงมันไกลขนาดไหนเนี่ย ไกลอยู่เด้อ
เห็นแต่กระโดดวุบวับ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 
ลองมังเลเซอร์หน่อย เลเซอร์ น้องอัพเลเซอร์ไอตัวเนี้ย2,500หน่อยมันไม่พอ
ไม่พอ
ตัวสองตัวเลย ยิง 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 พี่สามารถกด จุดเวลาได้แต่พี่ยังไม่กดพี่จะรอกดตอนโบส30มาแล้วกันนะ ดีไหมน้อง วางไอ้นี่เหรอไททัน Cameraman ตอนพัง Titan Cameraman อัปเกรดตอนพัง 14,000 บาท รอบต่อไป 14,000 บาทเลยเหรอ
เอามายืนแก้เหงา ให้พวกคอกแมน จะได้พวกคอกแมนครบ
เป็นที่30,000เอาเพื่อนมาอีกสักหนึ่งตัวกัน
พี่พัดมันสโล 60%
ตัวไหน
ตัวพี่พัดอ่ะ
ตัวใหม่ตัวที่พี่เพิ่งได้มานะ
ใช่ ตัวกล้ามใหญ่ๆ อันนี้ พี่พัดมีตัวสโล2ตัว มันสโล 55% ไอตัวเนี้ย
จริงเหรอ
เออ ส่วนอีกตัวหนึ่งสโล 60%
เซตนี้ไม่มีใครหนีรอดหรอก ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเกรียนเกินไปมันเกรียนเกินไป
ผีหลอก
มันเกรียนเกินไปน้องใช่ไหมน้อง
อ่ะฮะ
เดี๋ยวมันจะโหดเกินไป
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อย่าลืมมาดูกันเยอะนะครับช่องผมเนี่ย
damage 7,000
เดี๋ยววิ่งมาดูดิมาปุ๊บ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 โอ้ยิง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  โอ้ยผมจะพาทุกคนไปดูจุดลับนะครับไปกันเถอะ ล่วงโลนะครับให้เราวิ่งมาอย่างนี้เลยครับ กด auto skip เลยน้อง
กดตั้งนานเนาะ
จากนั้นนะครับให้เราวิ่งมาอยู่หลังนี้นะครับ แล้วเราก็มองหน้าตัวเองนะครับ แล้วก็หันไปดูน้องผมนะครับแล้วก็วิ่ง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 ด้วยความเงียบนะครับ วิ่งให้เงียบที่สุดนะครับ มันจะไม่ได้ แต่อย่างนั้นแล้วก็มาข้างหลังน้องผมนะครับก็
เฮ้ย มาจากไหนนี่
นี่นะครับ
ไปตกใจมากๆเลยนี่ คิดว่าบอลมันจะมาแล้วมันตายเปล่าวะ
ไม่รู้โอ้มาดูชมหน้าของเจ้า เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายเป๊ะ แปะ แล้วก็มาถ่ายกับตรงนี้ด้วย โอเค อ้าวไอตัวนี้ max แล้วนะครับ ตัวใหม่ ที่ผมเพิ่งได้มา max แล้ว วงกว้างไหมเนี่ย
ทำไมพี่ไม่อัปเดตนะ ลัดคอกแมนอะ แต่เป็นลัดคอกแมนในอนาคตอะ เก็บ เล่นต่อไหม
คลิปแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะจบคลิปเดี๋ยวผมจะพามาทำอะไรสนุกๆก่อนนะครับ
ไปเดอร์ มันตัวเล่น
ใครที่อยากให้ตัวผมนะครับ หรือว่าใครที่อยากสนับสนุนผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาชื่อให้นะครับ ชื่อของผมมีชื่อว่า เดี๋ยวเราดูเลยนะครับ นี่นะครับ ชื่อของผมคนนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปพิมพ์ได้เลยนะครับหรือ stop คลิปนี้ไว้ก่อนก็ได้ ส่วนชื่อน้องของผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ก็สามารถส่งได้เช่นเดียวกันครับ
ชื่อของผมคือ AEIOU
ชื่อของผม ชื่อของน้องผม ชื่อของผมก่อนนะครับ กินห้า แล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ G ใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงน้องผมคือ AIOU AEIOU นะครับ แล้วก็25467นะครับ
ใช่
เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเป็นไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย